สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเลย ตอนนี้ก็อยู่กับผม GCdragonTH นะครับ วันนี้ก็จะมาขอบคุณทุกคนที่กดติดตามหรือว่ากด Subscriber กันนั่นเอง ก็จะมาขอขอบคุณนะครับที่กด Subscriber จนถึง 50 Subscriber นะใน กูพูดเสียงยาวทำหาแล้ววะเนี่ย โอเค ก็ต้องขอขอบคุณอีกรอบที่2นะครับ ซึ่ง ก็ตามสัญญานะครับ ก็คือกะว่าจะมาให้ถ่ายดูบ้านให้ดูนะครับ ซึ่งแต่ต้องขออภัยอีกแล้ว เพราะว่า คือบ้านข้างล่างผมเนี่ย ผมกำลังทำติดแอร์อยู่ข้างล่างนะครับ ตรงชั้นล่าง อันนี้เป็นชั้น2นะครับ แล้วก็คือจริงๆเนี่ยตอนแรกผมถ่ายคลิปเสร็จแล้วนะ แล้วผมใช้ iPhone 4S ตัดต่อ เดี๋ยวหยิบออกมาก่อนแป๊บหนึ่ง นี่ผมใช้ iPhone 4S ตัดต่อนะครับ ซึ่ง คือตอนนี้เครื่องผมกำลังมีปัญหานะครับ ก็คือกระตุกบ่อยค้าง แล้วก็ อีกหนึ่งอย่างสำคัญเลยก็คือ Memory Card ไม่พอนะครับ เต็มหรือว่ากิกะไบต์นั่นเอง ก็เดี๋ยวเห็นตีนในสัตว์ไม่เอา โอเค ก็เลยทำไม่ได้ครับ ก็เลยต้องมานั่งอัดทำใหม่อีกรอบหนึ่งก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่า เป็นประสบการณ์และหัดจดจำแล้วก็เรียนรู้นะครับ โอเค ก็เลยกะว่าวันนี้จะมาแค่ถ่ายห้อง ที่ผมทำคลิปทุกๆวันนะครับ ให้ดูไว้ก่อน ก็โอเค นี่คือหน้าตาของห้องให้กูยืนก่อน ก็จะเห็นว่าเลนส์มุมกว้างมากเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้คือหน้าต่างนะครับ เป็นหน้าต่างบานเลื่อนกระจก เราก็จะถ่ายให้ดูตั้งแต่มุมเลย ถ่ายนิ่งพอยังเนี่ย น่าจะนิ่งอยู่ โอเค 1 นาทีกว่าๆ งั้นเดี๋ยวไป พาไปดู เปิดม่านครับ เปิดได้ ไม่ได้อะไรครับ มาเป็นผีเลยครับ นี่ครับ สว่าง ตอนนี้ผมแสบตามากนะครับ เพราะว่าแดดส่อง แต่ถ้าคนที่อยู่ในคลิปอาจจะไม่ได้แสบตาอะไรมากนะครับ เพราะว่า มันไม่ได้มีปัญหาหาอะไรเลยนะ คนที่อยู่ในกล้องเนี่ย โอเค ผมบ้านหลังคาสีเขียวนะครับ ไม่ใช่สีแดง สองหลังนี้ไม่เกี่ยว แล้วหลังนู้นด้วยไม่เกี่ยว ข้างหลังนู้นก็จะเป็นริมคลองนะฮะ ซึ่งก็ เป็นริมคลองเล็กๆย่อมๆนะครับ ไม่ใช่ริมคลองใหญ่โตอะไรที่เรือวิ่งผ่านได้นะครับ เหมือนไว้ทิ้งน้ำเสียเท่านั้นแหละ มา เดี๋ยวเปิดประตูให้ดูกันเลยดีกว่า ส่วนหน้าต่างของผมนะครับ ซึ่งมีคลิปล็อกอยู่ไหนวะแป๊บนึง หาก่อน อ๋อ อยู่นี่ นี่ครับ ตรงนี้เป็นคลิปเลนส์กล้อง ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เห็นเหมือนกัน ว่า แดดมันส่องเยอะเกิน โอเค เดี๋ยวพาไปดูข้างนอก ปิดม่านก่อน ปั๊บ แต่แดม เนี่ยครับเมื่อกี้เสียงกระแทกดังเก้งเลยสัตว์ กระแทกลูกกรงครับเลนส์กล้อง นี่ครับ ออกไปข้างนอกไปดีกว่าแป๊บนึงนะครับให้ผมเอามือถือออกไปสอบ โอเคนี่ก็เป็นหน้าตาของแถวหมู่บ้านผมนะครับก็ มีเสียงนกร้องด้วยครับโอ้โหโคตรบรรยากาศธรรมชาติเลยครับ แหม แต่ตรงนี้นี่ถือว่าเดินเล่นใครอยากเล่นบอลนี่สบายเลยนะครับเพราะว่าพื้นที่โล่งมาก แดดกำลังดีครับดีเหี้ยอะไรล่ะร้อนหน้าเมษาแล้วนะครับ หน้าร้อนโอเคเข้าปิดประตูเดี๋ยวแอร์ออก เหล็กร้อน มือจะไหม้แล้วเนี่ย ปิดครับโอเคปิดม่าน ผมก็จะปิดติดม่านไว้2อันนะครับไว้ให้บังเวลาผมทำคลิปหรืออะไรต้องเดินต้องยืนนะครับคนจะได้แบบไม่เห็นแต่ผมก็เปิดร่องไว้นิดนึงนะครับตรงนี้ก็เป็น มุ้งลวดเลื่อนได้ตามปกตินะครับ จะเลื่อนไปมาทำหาแล้ววะเนี่ย แล้วก็ปกติผมมีพัดลมอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งเป็นพัดลมสีเหลืองของฮัตตาริ แล้วก็ ตอนนี้ใช้แอร์เพราะว่าฮัตตาริอยู่ข้างล่างนะครับยกไปให้เขา พอดีข้างล่างมันร้อนจัดครับผมขึ้นมาอยู่ข้างบนคนเดียวเปิดแอร์ สวยงามครับห้องผมเป็นห้องสีขาวไม่ได้อะไรมากจริงๆผมมี4ห้องนะก็คือ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับแล้วข้างล่างจะเสียงดังมาก ซึ่งผมจะขอไม่พูดเลยแล้วกันแค่จะเปิดให้ดูว่า มีห้องไหนห้องไหนห้องไหนแต่ไม่ได้รีวิวว่าแต่ละห้องมีอะไรมั่งนะครับ
แยกจากบ้าน แยกจากบ้านแล้วใส่เบรกเกอร์คุมมาตัวนึง
ก็ได้เห็นกันแล้วนะครับมี3ห้องเอ้ยรวมห้องเราด้วยนะเป็น4ห้อง ตรงนี้ก็ สวิตช์ไฟเปิดปิดครับไม่มีอะไรมากครับ เช็คไฟปกติครับแต่ทำไมไฟในเลนส์กล้องมันเป็นสีเขียวอะช่างมันครับไฟเอเลี่ยน ทีนี้ก็เป็นตู้โล่งนะครับไม่มีอะไร ดึงได้ปกตินะครับ ตอนแรกกูบอกว่าโล่งอะตอนนี้เห็นไม่โล่งละ โอเคก็มีเก้าอี้นะครับอันนี้เป็น เมื่อกี้กูพูดว่าเก้าอี้ใช่ไหมขอโทษขออภัยครับ คือก็มีกระเป๋าพกเดินทางนะครับก็ อันนี้ผมไปจับฉลากมาจากคริสตจักรนะครับตั้งแต่ตอนผมอยู่ป.6 แล้วนู่น ไปจับฉลากมานะครับได้กระเป๋ามาโคตรดีนี่ก็มีเสื้อผ้าเต็มไปหมดครับมีกระจกเอ้ยเหี้ยเห็นหน้ากูช่างมันครับนี่เนี่ยเห็นกู ผมยังสั้นอยู่นะครับโอเคช่างมัน ผมใช้โฟน6 6 6 6ผมใช้โฟน6ถ่ายนะ อะไร อย่างน้อยเห็นหน้าผมไปนิดนึงไม่เป็นไรครับใครอยากเห็นก็อย่าไปเปิดคลิปหลุดกันมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องนอน ห้องผมคือห้องฝั่งนู้นที่ไม่มีประตูนะครับที่ผมถ่ายไปให้ดู ส่วนห้องนี้ก็เป็นห้องผมอีกห้องหนึ่งครับแต่ว่าเป็นห้องนอนรวม มันก็เลยแบบไม่ค่อยส่วนตัวเท่าไหร่นะครับแต่ว่า พูดถึงเวลาถ่ายคลิปเนี่ยตรงนี้เงียบพอสมควรเลยนะครับจะสังเกตได้ว่าตอนแต่ละตอนที่ผมพูดเนี่ยแทบจะไม่มีเสียงอะไรรบกวนเลยนะครับแต่ถ้าผมไปอยู่ห้อง ตรงข้ามนะครับหรือว่าห้องข้างผมนี่เอง ก็เสียงจะดังมากนะครับเพราะว่าไม่มีประตูปิดนะครับ อันนี้มีประตูปิดมีแอร์ติดโอ้โหเย็นสบายทำคลิป ดีครับ ให้เวลากูเดินเข้าไปแล้วก็นั่งก่อนโอเค มาสอดส่องบ้านของ GC ตรงนี้ก็ เป็นเรื่องปกติครับนี่ตั้งแต่ตอนม.1 นะครับนี่คือ ไม่ได้แกะเลยนี่ยังอยู่ในถุงพลาสติกหุ้มอยู่เลยนี่ อุ้ยอายเขาเล็บดำเอาเล็บฝั่งนี้ก็ได้ ผมไว้เล็บนิ้วโป้งนะครับไว้แงะของแงะอะไรต่างๆ แล้วก็อันนี้ปลั๊กไฟนะครับต่อมายื่นมาเพราะว่าเวลาชาร์จโทรศัพท์ ผมก็ต่อมาจากข้างในนะครับ ดึงออกได้ปะวะ เอ้ยดึงดิดึงไม่ได้ ทำไมดึงไม่ได้วอลเลนกล้องเข้าไปเลยก็ได้ นี่นะครับมีปลั๊กไฟวางให้ดี โอเค แล้วก็คนอาจจะสงสัยว่า ผมใช้เลนส์อะไรถ่ายนะครับคือปรากฏว่าผมใช้เลนส์ wide อะไรวะเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะครับ Super Wide 0.4x นะครับก็จะเป็นเลนส์ที่โคตรกว้างนะครับ Super ขึ้นชื่อว่า Super นะครับแล้วก็เป็นกล้อง iPhone 6 ด้วย ยิ่งชัดเข้าไปใหญ่ จะสังเกตได้ว่าการถ่ายแต่ละทีนะครับผมจะมีอาการที่นิ่งๆนิดนึงคือไม่เหมือนคนอื่นบางคนถ่ายดูบ้านแม่งกล้องสั่นลั่นห้องเลย แต่ผมพยายามโฟกัสจุดต่างๆให้ดีที่สุดแล้วแล้วก็ พยายามให้กล้องมันนิ่งที่สุดแล้วนะครับเท่าที่ผมทำได้จริงๆกล้องมันจะนิ่งกว่านี้นะครับถ้าผมมีขาตั้งกล้อง ผมก็จะได้ถือขาตั้งกล้องอะไรประมาณนี้แล้วก็จะได้นิ่งๆด้วยแต่นี้เพื่อนผมมันทำพังครับช่างมันเดี๋ยวค่อยไปซื้อใหม่ตอนนี้ก็ปิดเทอมก็เลยไม่ได้ไปซื้อนะครับ เอียงกล้องเอียงเอียงเอียงเล่นเอียงเล่นอันนี้ก็แกะแพท1แพท2ครับไม่ใช่หนังสือผมนะครับหนังสือพี่ นี่ก็ ตะกร้าใส่ของทั่วไปนะครับอันนี้ก็เป็นหนังสือ มียาหม่องกันไว้ทายุงกัดยุงแม่งเข้าเยอะเหลือเกินขวดน้ำ วางทั่วไปแล้วก็ ตรงนี้ มีแว่นตาพ่อแล้วก็หัวชาร์จในรถนะครับนี่แบบนี้ของผมเป็น2หัวแล้วกัน กดได้ แม่งกูนึกว่าใครสั่น ทิ้งไปครับ ทิ้งทำเหี้ยอะไรล่ะอันนี้ก็เป็น เดี๋ยวค่อยพูดทีหลัง นี่ power bank ของผมนะครับที่ผมใช้อยู่ก็เป็นของ eLoop นะครับแนะนำ power bank ที่ใช้ที่ผมแนะนำนะครับก็เป็นของ eLoop แล้วก็ของค่าย Remax นะครับคือ power bank เขาจะทำเป็นมาตรฐานเนี่ย มันจะดีกว่าแบบ power bank อื่นๆเนี่ยมันแบบได้มาตรฐานแล้วก็ได้ของที่ดีเสถียรแล้วก็ถูกด้วยนะครับ 4,000 มิลลิแอม 200 กว่าบาทครับอันนี้คือไม่ได้ของก๊อปเลยนะครับคือของแท้นะครับผมซื้อจากร้านแท้แบบร้าน eLoop เลย ก็มีขายแถวรังสิตน่าจะมีขายนะครับเซียรังสิตน่ะ น่าจะมีร้านของเขาอยู่เป็นร้านขายแบตเตอรี่ power bank เลยเขาก็จะมีเป็นโซนว่าโซนของ eLoop โซนของ Remax แต่ Remax Remax นี่ อันดับหนึ่งนะครับของค่าย power bank เพราะว่า เขาทำได้อึดถึกทนมากที่สุดแล้วก็แบตไม่มีคำว่าเสื่อมครับแต่ eLoop เนี่ย มันถึกทนก็จริงครับแต่ว่า ใช้ไปนานๆสัก 5-6 ปีเนี่ยมันอาจจะเสื่อมนะครับหรือว่าไม่ได้ชาร์จนานๆเนี่ยอาจจะเสื่อม แต่ถ้าของค่ายอื่นแบบอาซากิหรือว่าเราค่ายที่แบบไม่มีชื่อของก๊อปอย่างเงี้ย 3-4 ปีก็เจ๊งนะครับ ผมรับประกันเลย eLoop กับ Remax ดีจริงแต่ Remax นี่ไม่ต้องห่วงครับเรื่องการพัง แล้วก็อีกยี่ห้อหนึ่งคนอาจจะไม่รู้จักนะครับก็คือ เสียงดังนะครับโทษที ก็นี่ก็เป็นสาเหตุนะครับว่าทำไมผมถึงไม่ลงไปอัดคลิปด้านล่างนะครับก็เพราะว่า เขาทำแอร์กันอยู่นะครับโอเค มาต่อมา ก็เป็น power bank ของ อีกแล้วไอ้สัสก็เป็น power bank ของ u b a o นะครับซึ่งก็ หนักใช้ได้ครับแต่ว่าวัสดุของเขาจะเป็นพลาสติกนะครับไม่ใช่โลหะหรือว่าไม่ใช่เหล็กอะไรเลยใดๆนะครับ แล้วก็เขาจะทำเป็น แจ็คหัวเดียวด้วยคือไม่มีแบบช่องต่อออกมาเป็น2อันหรือว่า3อันอะไรอย่างนี้อันนี้ก็เป็นรูชาร์จ ไฟฉายกดค้างครับปกติ ไฟม่วงเลยมึงเอ้ยไม่ใช่ไฟสีฟ้าเลย วางเอาไปวางอย่างนี้ อันนี้ก็กล่องดินสอพี่ครับพี่ผมครับ ในนี้ไม่มีอะไรยัดแล้วครับ ช่างมัน เรามาถึง กล่องนี้กันเลยถามว่ากล่องหาอะไรเอ้ยเดี๋ยวแม่งโทรหาไอ้สัตว์ มีเบอร์โทรศัพท์ปะวะขอดูเช็คก่อนโอเค ไม่มีนะครับโอเคให้ดู ก็ตอนแรกนะครับผมอยู่สุขุมวิท13ทำไมมันเป็นสุขุมวิท13วะ คือเอาง่ายๆตอนแรกบ้านผมอยู่สุขุมวิท11นะครับแล้วก็อยู่เขตคลองเตยเหนือ ก็ ไปที่ไทยส่ง37 บาทอันนี้ไม่ได้ส่งของเล่นมาแบบเล่นๆนะครับ อันนี้ส่งอุปกรณ์พวกเกี่ยวกับ iPhone 4S นะครับคือตอนนั้นแบตพังแล้วก็ต้องเปลี่ยนปุ่มด้วย ก็เลยสั่งของมาแล้วก็มาทำเอานะ ไม่มีเบอร์โทรหรือเปล่าวะไม่มีเฮ้ยเบอร์โทรใครวะ อ๋อถ้าคุณอยากโทรนะครับโทรไปเลยนะครับไม่ใช่เบอร์กู <laughs> ไม่ใช่เบอร์กูแล้วก็ไม่ใช่เบอร์พ่อกูด้วย ไม่เกี่ยวกับใครนะครับถ้าโทรไปแล้วใครก็เราก็ไม่รู้ด้วยนะครับ น่าจะเป็นเบอร์ช่างถ้าดูไม่ผิดนะ กินน้ำแป๊บหนึ่งพักเบรกแป๊บ อร่อยเว้ยกินแล้วสดชื่น บางคนเดี๋ยวแม่งถามอีก ตะกร้านี้มีอะไร วันนี้แม่งมารื้อของทั้งบ้านเลยครับ ก็มีอุปกรณ์ดินสอของพี่ผมอีกแล้วไม่ใช่ผมนะครับไม่ใช่ของผม ในใต้ผ้านี้ก็ไม่มีอะไรครับเตียงก็ ไม่ใช่เตียงหนาครับเตียงบางครับนี่ครับยกให้ดูเลยเตียงบาง นี่ก็สายชาร์จของพี่ผมไม่ใช่ของผมอีกแล้ว สายก็ไม่ใช่สายผม สายกับที่ชาร์จผมอยู่ข้างล่างนะครับไม่ได้เอามาให้ดู นี่ก็หูฟังผมครับของปลอมนะครับของปลอมไม่ใช่ของแท้นะครับแต่ของแท้เดี๋ยวซื้อใหม่เอา ต้องซื้อในสตูดิโอนะครับของ Apple เอง มันขายอยู่ในราคาประมาณ 1,000 กว่าบาทนะครับ 1,800 900 เปล่าผมไม่รู้แต่ตอนนั้นสมัยปี2557หรือ55นี่แหละ แม่งขายอยู่ที่ 1,999 บาทครับ ขายโคตรแพงอะหูฟังอันเดียวแม่ง คือถ้าใครซื้อนี่ได้เงินกระฉูดเลยนะครับ นี่ตอนนี้ก็ เปิดแล้วครับโหลดออกมาแล้วก็ให้ดูนะครับว่าข้างในมันเป็นยังไง เป็นอย่างนี้นะครับมีปุ่มมีปุ่มมีปุ่ม เอาไปมา เสียงดังที่หายแสบ รอแป๊บ <laughs> นี่ก็13 นาทีกว่าๆนะครับกว่าจะอัพลงนี่คงนานน่าดู ก็ เมื่อไหร่มันจะเลิกทำเนี่ย เงียบสักทีโอเคเรามาโอ้ยไอ้ฝักเอ้ยโคตรเหี้ยเลย พูดกันเลยดีกว่า มาในส่วนต่อไปนะครับก็คือ จะบอกว่าเป็นเลนส์กล้องนะครับก็เลนส์กล้องที่ผมถ่ายอยู่นี่เอง เป็นเลนส์ super wide เรามาต่อเลยดีกว่าดึงออกครับปั๊บ ก็จะเห็นได้ว่ามันใกล้ขึ้น สภาพก็จะสั่นง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าระยะมันใกล้ เหมือนเวลาที่เราซูมนะครับเราซูมปุ๊บเนี่ยมันจะสั่นนะครับเพราะว่ามือเราสั่นแต่ถ้าเราเอาออกปุ๊บมันก็จะดูแบบสั่นน้อยลงถูกไหมครับ แต่ถ้าเราใส่เลนส์วายลงไป ไม่ใช่ใส่แบบนี้นะครับ มันก็จะดูนิ่งเลยครับเห็นไหมครับ นิ่งเหมือนกับว่าผมใช้ขาตั้งกล้องหรือว่า ใช้ไม้เซลฟี่ที่เป็นมอเตอร์นะครับ เอาออกให้มาดู ก็เป็นเลนส์ตัวใหญ่นะครับเลนส์ใหญ่สุดเลยโคตรใหญ่อะแล้วก็หนักมากด้วยนะครับ ก็เป็นคลิปนะครับแล้วก็เปลี่ยนเลนส์ได้เรื่อยๆด้วยคือจะเปลี่ยนเป็นเลนส์นู้นเลนส์นี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าถามว่าเปลี่ยนยังไงไม่ใช่มีคลิปหลายอันนะครับไม่ใช่นะครับ มันเปลี่ยนโดยการถอดครับมันจะหมุนได้ เชี่ยไม่มีขาตั้งกล้องแล้วแม่งซวยชิบหายเลย นี่หมุนได้แล้ว นี่ครับมันก็จะเป็นเลนส์ของมันนะครับ โอเควางถอดไปเลย วางถอดไปเลยนะครับผมไม่ใช้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวยังไงก็จะจบคลิปละ แล้วก็ คือมือผมนิ่งพอสมควรนะเพราะว่าผม ตอนที่ผมอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยผมเป็นตากล้องเลยก็ว่าได้นะครับคือผมไม่ถึงกับเป็นตากล้องมากเลยขนาดนั้นหรอกคือชอบถ่ายรูปแล้วก็แต่งรูปเก่งนะครับอันนี้คือ อาจจะเป็นอาชีพส่วนตัวของผมเลยก็ว่าได้นะเพราะผมชอบถ่ายรูปมาก กล้องสั่นไหมเช็คกล้องสั่นไหมวะ สั่นแน่นอนครับ เห็นไหมครับว่ามันใกล้ซะเหลือเกิน โอเค งั้นก็ วันนี้ก็ขอลาเท่านี้ไปก่อนนะครับ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าว่าจะทำเกมอะไรต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็มี 50 subscriber แล้ว เอ้ย 51 ก็เดี๋ยวต่อไป GCTM จะดัน Subscribe ไปให้ถึง 150 Subscriber นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ดูเสร็จแล้วก็เข้าไปกดติดตามได้เลยนะครับ แล้วก็ ลองถ้าใครสังเกตผมนะครับ ผมจะอัด พอผมอัดคลิปผมลงอัปโหลดเนี่ย ผมจะเอาคลิปทุกคลิปทุกเกมเลยนะครับ มาไว้ในยัดใน playlist นะครับ playlist ก็คือหมวดหมู่นะครับ ก็สามารถสร้างได้ในคอมนะครับ ก็ลองกดเข้าไปดูใน playlist นะครับ ก็จะเจอว่าผมหมวดหมู่ทุกเกมใครหาเกมไม่เจอเนี่ย ก็ลองไปดูในหมวดหมู่นะครับ แล้วก็กดหรือจิ้มเข้าไปก็ได้ แล้วก็ดูนะครับคือจะมีคลิปที่คุณต้องการอยู่ในนั้นแน่นอน แล้วก็เกมมือถือเรื่อง Minecraft ถามว่าทำไหม ทำนะครับ ผมทำครับ แต่ยังไม่ทำตอนนี้ครับ ยังไม่มีอารมณ์ แล้วผมก็ไม่ใช่คนเซียนเกม Minecraft ด้วยครับ แล้วก็มาถึงในเกมผี ช่วงนี้เกมผีแม่งไม่ค่อยมีนะครับ ถ้าจะบอกว่าอัดคลิปเกมอายมันก็ มันเก่าแล้วนะครับ ถ้าเกมอายเนี่ย Mental Hospital ก็เก่า คือผมพยายามหาเกมผีนะครับ ตอนนี้มันไม่ค่อยมีครับ ก็ต้องขออภัยจริงๆ แต่ถ้ามีเดี๋ยวเอามาอัดแน่นอนนะครับ อย่าลืมดูเสร็จแล้วกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ต่อ แล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆ ย้อนหลังได้เลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย เอาไว้เจอกัน part หน้า สวัสดีครับ